And we'll see you in Sanctuary.
แล้วพบกันใน Sanctuary ว้าว คำนี้มันช่างโดนใจผมจริงๆครับสำหรับนักพัฒนาสองคนนี้ที่ออกมาพูดนะครับ หรือผู้บริหารหรือผู้จัดการทั่วไปอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะเขาว่าเขาเป็นใครผมก็ไม่ได้ไปหาประวัติการข้อมูลมา สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Diablo Immortal นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ ว้าวปรบมือดิปรบมือปรบมือปรบมือนี่อัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาอ่ะฮะเป็น New Zone ใหม่นะครับ แล้วก็ New Boss นะครับ แล้วก็ New Boss ใน raid ที่สำคัญจะเป็น Battle นะครับ Battle นะครับ พี วี พี แบบใหม่ หรือแม้กระทั่ง Battle Pass Market ต่างๆนะครับ ด้วยประการทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมต้องบอกกันเลยว่าผมกลับมาเล่นเกมเนี้ยตอนแรกผมเลิกเล่นไปตอนที่แบบว่าข่าวเสียหายที่เขาแบบเติมเงินนอกเกมกันแล้ว refund กันไปก็ผมเติมในเกมล้วนๆเลยครับ ไม่ได้เติมร้านใดๆทั้งสิ้น ก็ต้องยอมรับว่าเขาอัปเดตมาเรื่อยๆเลยจริงๆนะครับ ไม่คิดว่าข่าวนี้จะมาผมบอกเลยว่าข่าวนี้คือข่าวสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงในที่นี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะแต่ขอตบมือก่อนเลยแล้วกันอ้าวตบมือ โอเค ไปกันต่อแล้วกันนะครับ ก็มันเป็นภาพโปรโมทจากเพจหลักเลยนะครับ แล้วก็มีวิดีโอในลงในช่องแล้วเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับการโปรโมทอันนี้นะฮะ แต่แต่ที่แน่ๆ มาแน่ๆเลยคือสัปไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิ มันต้องเป็นช่วงหลังธันวา ผมว่าน่าจะหลัง สิบห้า ธันวาไหม สัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับ แล้วก็เรื่องระบบต่างๆที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะ อาจจะตอนนี้มันจะมีแค่ภาพโปรโมทมาอยู่เนาะ มันยังไม่ได้เปิดเผย แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีกระแสอะไรมาอีก ผมจะรีบนำกลับมาบอกกับทุกคนให้ทุกคนได้รู้นะครับ เป็นยังไง ตื่นเต้นกันไหม ยังไม่กลับมาเล่นกันอีก ต้องกลับมาเล่นแล้วนะ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องกลับมาเล่นก็ แล้วก็คอนเทนต์ พี วี พี แบบใหม่ยังไงก็ต้องรอใกล้วันอัปเดตอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ๆเราต้องรอดูทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ภาพมันยังออกมาไม่ชัด มีแค่ข้อมูลใน Reddit ผมไม่แน่ใจเนี่ย อันเนี้ยมันจะมาจริงไหม ซึ่งเขาบอกว่ามาแน่ใช่ไหม เขาเขียนไว้ว่าพร้อมหรือยังนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ภาพเนี้ยมันมาจากแหล่งข่าวไหนหรือว่าตรงไหน แต่ผมไปเจอมาใน Reddit คืออาชีพ Assassin จะมาในปีหน้า ว้าว อันนี้ก็คงต้องรอกันยาวๆเลยว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับอาชีพ Assassin โอเค ยังไงก็คอนเทนต์ที่ตามมาอีกต่างๆอะไรเงี้ย ใครยังติดตามอยู่ผมไม่เลิกเล่นเกมนี้แน่นอนนะครับ มีข่าวอะไรก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปนี้นะฮะ เอาเป็นว่าให้ช่องผมเป็นส่วนหนึ่งของคอมมู Diablo Immortal Thailand ละกัน ว้าว ดูยิ่งใหญ่ไหม ก็ยิ่งใหญ่นะ แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมและคอยติดตามผมสำหรับเกมนี้เลยนะครับ ข่าวข่าวครั้งนี้แค่จะออกมาตื่นเต้นให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน แต่ถ้าจะมาเล่นพร้อมกันก็มาเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ